สวัสดีจ้า วันนี้มาทักทายเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้มีคอมเมนต์แปลกๆ มาก เพิ่นสิมาเว้าถึงหรือว่ามาติหรือว่าอีหยังก็บ่รู้จ้ะ แต่ว่าจะมาตอบคำถามข้อนี้ข้อเดียวเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งค่ะ ข้างบนนี้แหละจ้า เพิ่นบอกว่าเมียฝรั่งเนี่ย อยู่เก็บเห็ด คลิปอยู่วนเวียนอยู่ตรงแค่เก็บเห็ดแค่นี้แหละ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ แต่ว่าซั่นก็เฮ็ดกับข้าว เพิ่นว่าจั่งซี้ บ่เห็ดก็กับข้าว ลงอยู่แค่นั้นแหละ ส่วนน้อยที่จะพาเที่ยว ก็เลยอยากจะบอกว่าชีวิตเมียฝรั่งบ่แม่นว่าสิมานั่งเที่ยวอย่างเดียวเด้อพี่น้องจ้า ถ้าอยู่เมืองไทยนะ ก็จะบอกให้รู้เนาะ ว่าชีวิตของเมียฝรั่งก็ต้องทำมาหากินเด้พี่น้อง บ่ได้ว่าสิมานั่งรอไปเที่ยวทุกมื้อทุกมื้อ พี่น้องสิเอาเวลาใดไปเที่ยวจ้า จะเอาเงินไสไปเที่ยวจ้า ได้ทุกมื้อปานนั้น แม่นบ่พี่น้องจ้า ก็ต้องทำมาหากิน เจ้าก็เว้าจั่งซี้มันบ่แม่น อยู่ไสเขาก็ต้องทำมาหากิน แล้วเห็ด หน้าเห็ด เพิ่นก็ต้องเก็บเห็ด ลงเห็ด แต่ส่วนมากเรื่องเห็ดเนี่ย ทุกมื้อนี่สำคัญมากเด้พี่น้องจ้า ฝรั่งก็เข้ามาศึกษา แต่ก่อนนี่ข้อยเก็บเห็ดมาประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว โอ้ย เห็ดนี่ย่างไปไสนี่เต็ม บ่มีผู้ใดแย่งข้อยดอก มีแต่ข้อยอยู่ผู้เดียวที่เก็บอยู่บริเวณนี่ล่ะพี่น้อง อันนอกป่านะ เว้าถึงแต่ในป่านี่ ป่าของข้อยบ่มีไผมาอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาไปพักไปหยังเสียทุกมื้อนี่พี่น้องเอ้ย เจ้าไปเห็นไว้เด้ล่ะ มื้อหน้าเจ้าทิ้งไว้หายจ้ะ อีหลี ฝรั่งก็เก็บเห็ดคือกันจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลยมาบอก อยากมาบอกเพิ่นว่าเห็ดนี่ก็สิ่งสำคัญในอเมริกา หรือว่าต่างแดน หรือว่าในยุโรป ในยุโรปเพิ่นแฮ่งแต่มักเด้พี่น้องค่ะ เรื่องเห็ดน่ะ แล้วผู้ใดลงเรื่องเห็ดน่ะ ส่วนมากลงคลิปเรื่องเห็ด คนก็มักเบิ่งเห็ดเนาะ อยู่ในเมืองไทยก็จนได้ไปลงคลิปเก็บเห็ดกันแตกระเนระนาดพี่น้องจ๋า ดังกันทุกคน เรื่องเก็บเห็ดน่ะ เพราะว่าคนส่วนมากเขาเพิ่นก็มักเห็ด แล้วอีกอย่างหนึ่งแค่อยากจะมาบอกว่า เมียฝรั่งในต่างแดน หรือว่าบอกว่าทัวร์ส่วนน้อยที่จะมาเฮ็ดคลิปเที่ยว ก็จะบอกว่าตรงนี้เนาะ ชีวิตของคนเฮามันบ่แม่นว่าสิมานั่งเที่ยวอย่างเดียวพี่น้อง กว่าจะได้เงินมาก็ต้องเฮ็ดงานเด้พี่น้องจ๋า แม่นบ่ สิให้ไปเที่ยวลงแต่คลิปเที่ยว ผู้ใดสิเอามาแต่ไสทุกมื้อทุกเว็นปานนั้นเนาะพี่น้อง ถามว่าข้อยได้ไปเที่ยวบ่ ข้อยไปค่ะ แต่ว่าข้อยบ่ลง เป็นหยังคือบ่ลง มันถามว่าการลงท่องเที่ยวมันก็ต้องแบบมีคนสนใจในการท่องเที่ยว แต่เฮาน่ะเป็นคนที่บ่มักท่องเที่ยว แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนี่ย วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยบ่ได้ไปเที่ยวไสค่ะ จิตใจเฮาเข้าป่าอย่างเดียวค่ะ เป็นคนมักเข้าป่าค่ะ เป็นคนมักเข้าป่าเก็บเห็ด ยิ่งแต่ว่ามีเห็ดนี่บ่ได้นั่งเลยค่ะ บ่ได้นั่งอีหลีพี่น้อง เข้าป่าอย่างเดียว เป็นคนมักเก็บเห็ดคัก ส่วนมากก็เมียฝรั่งก็ส่วนมากก็ที่เพิ่นลงเรื่องเห็ด เพิ่นก็มาจากอีสาน เว้นแต่บ่แม่นมาจากอีสานเพิ่นก็ลง เพราะว่าเห็ดมันหลายพี่น้อง เห็ดมันหลายแล้วเพิ่นมักเห็ด เพิ่นก็ลงเห็ด บ่แม่นว่าบางคนก็บ่แม่นว่ามาเฮ็ดคอนเทนต์อย่างเดียว บางคนก็เฮ็ดแต่คอนเทนต์อย่างเดียวอีหลี เก็บทิ้งก็มีอีหลีเด้อพี่น้อง ข้อยเคยได้ยินมาคนเก็บทิ้งก็มีจ้ะ แต่ว่าข้อยบ่ได้เก็บทิ้งเด้อ ข้อยบ่กินก็จริงนะ แต่ข้อยเก็บให้หมู่ อันใดที่ขายได้ข้อยขาย อันใดที่ขายบ่ได้ข้อยให้หมู่ พี่น้องจ๋า อีหลี บ่เคยเก็บทิ้งจ้ะ ถามว่าเก็บทิ้งก็ทิ้งเอาเป็นเชื้อแถวบ้านเจ้าของนี่แหละ ถ้ามันแก่มันหยังกินบ่ได้ก็เอามาถิ่มไว้บ้าน นั่นแหละพี่น้อง ก็อยากให้บอกให้เพิ่นเข้าใจว่าคนเมียฝรั่งหรือว่าอิหยังเนี่ย อยู่ในต่างประเทศเนี่ย เพิ่นก็ต้องเก็บเห็ด เพิ่นก็ต้องเฮ็ดงาน บ่มีผู้ใดสิมานั่งเอาคลิปเที่ยวลงให้เจ้าเบิ่งตลอดหรอกค่ะ เพราะว่าบ่มีไผสิมานั่งเที่ยวอีหลีพี่น้อง ผู้ใดเขาสิเที่ยวได้ทุกมื้อทุกเว็นปานนั้นพี่น้องจ๋า เขาต้องทำมาหากินเด้ ชีวิตจริง โอเคค่ะ ฝากไว้ให้ฮู้แค่นี้เลย <laughs> ข้อยบ่ได้มาว่าเด้ ข้อยเว้าสู่ฟังซื่อๆ สวัสดีจ้า เดี๋ยวเฮาจะไปเก็บเห็ดต่อคือเก่าล่ะค่ะ คลิปเก็บเห็ดยังตัดต่อบ่เบิดจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า